สวัสดีครับผมพบกับรายการ Aqualife Channel กันนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ไร่เกษตรอินทรีย์นะครับผมที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับ มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเป็น ไร่เกษตรอินทรีย์ที่ทำการเกษตรแบบออร์แกนิกทั้งหมด 100% นะครับผมและมีผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ มากมายที่น่าสนใจนะครับผม ที่สำคัญก็คือบรรยากาศก็ดีด้วยนะครับผมใกล้กรุงเทพนะครับ สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับผมโดยบรรยากาศรายล้อมรอบๆนี้นะครับริมแม่น้ำป่าสักนะครับผมเดี๋ยวเราจะไป เจาะข้อมูลกันนะครับผมในส่วนของตัวข้อมูลของทางสวนเกษตรแห่งนี้นะครับ KNN Farm นั่นเองนะครับข้อมูลจะเป็นอย่างไรนั้น แล้วมีความน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ
AQUA BIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับตอนนี้ผมอยู่กับทางคุณปราโมทธนุพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการของทาง KNN Farm เดี๋ยวจะมาคุยถึงเรื่องราวของ KNN Farm ว่าที่นี่ทำอะไรบ้างครับผมสวัสดีครับพี่ปราโมทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมอยากให้พี่ปราโมทเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของ KNN Farm หรือโคกหนองนาฟาร์มที่นี่นิดนึงครับผมว่ามีความเป็นมาอย่างไงบนพื้นที่ 90 ไร่เนี่ยครับผม
ที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ของบริษัทไลท์แลนด์กรุ๊ปจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักของบริษัทไลท์แลนด์กรุ๊ปเนี่ยก็คือการทำข้าวส่งออกนะครับทำข้าวนึ่งส่งออกต่างประเทศนะครับ ตรงนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทไลท์แลนด์กรุ๊ปที่ท่านประธาน มุ่งเน้นอยากจะให้ประชากรของทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ ได้กินอาหารได้ทานอาหารเป็นสภาพอินทรีย์เพื่อสุขภาพนะครับ ก็เลยมาเริ่มตั้งต้นที่จะทำโครงการอินทรีย์ตรงนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คืออย่างที่กล่าวไปอันที่หนึ่งก็คืออยากจะได้ทานอาหารที่คลีนสะอาดนะครับเป็นสภาพอินทรีย์ วัตถุประสงค์อันที่สองก็คือเราอยากพิสูจน์ว่าการปลูกพืชต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพืชผักไม้ผลหรืออะไรต่างๆ พวกนี้โดยไม่อาศัยปุ๋ยไม่อาศัยสารเคมี มันจะสามารถเจริญเติบโตได้ไหม มันจะ เป็นพอสำหรับให้ประชากรที่จะกินอาหารสะอาดสะอาดเนี่ยได้ไหมนะครับ โดยเราก็เลยมาต้องมาทำแบบอันที่หนึ่งก็คือสร้างความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ เพื่อจะให้มันเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ แล้วก็อันที่สองเราก็จะต้องสร้างสภาพแวดล้อม สร้างสภาพแวดล้อมก็คือเราพยายามที่จะทำให้จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับสำหรับพืชเนี่ยให้มันขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็อนุรักษ์ไม่ให้ไอ้พวกนี้มันตายไปนะครับด้วยการเราทำปุ๋ยหมัก นะครับปุ๋ยหมักใช้เองแล้วก็ทำน้ำจุลินทรีย์ใช้เองนะครับแล้วก็ไอ้พวกวัชพืชต่างๆไอ้พวกต้นหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่เผาทำลายและจะพยายามที่จะให้มันอยู่ร่วมกันได้หลายๆชนิด คุมหน้าดินไว้เพื่อให้พวกจุลินทรีย์ต่างๆที่มีประโยชน์พวกนี้มันเจริญเติบโตได้ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ
นี่ก็คือความเป็นมาของทาง KNN ก็คือว่าของบริษัท Riceland Group เนี่ยเราก็มีความประสงค์ที่จะต้องการทำตรงนี้เป็นเรื่องของตัวสวนเกษตรอินทรีย์
ครับใช่ครับ
ที่แบบว่าทุกคนสามารถกินอาหารหรือผลผลิตทางการเกษตรที่มีความสะอาดมีความปลอดภัยณตรงนี้
ครับ
โอเคครับนี่เป็นคือที่มาของทาง KNN Farm และในส่วนของตัวให้พี่ปราโมทเล่าให้ฟังว่าในส่วนของ KNN Farm เนี่ย เราจัดสรรพื้นที่ยังไงบ้างครับผม
ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย90 ไร่นะครับเราก็จะแบ่งเป็นโซนๆไปนะครับโซนแรกก็คือโซนพืชผักสมุนไพรซึ่งในพืชผักสมุนไพรเนี่ยโซนนี้ประมาณ14 ไร่เนี่ยเราก็จะมีพวก ผักหมุนเวียนตามฤดูกาลนะครับแล้วก็มีพวกไม้ผลที่ปลูกแซมสลับกันไปแล้วก็มีพวกไม้ใหญ่ด้วยนะครับเพื่อให้มันรักษาความสมดุลตามธรรมชาตินะครับเสร็จแล้วเรา ก็จะทำคลองตามรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับเราก็จะทำคลองไส้ไก่วกไปวนมาเพื่อให้มันรักษาความชื้นในดินนะครับเราก็พืชพอมันได้ความชื้นทั้งหมดเนี่ยมันก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้โดยธรรมชาติของมันเองไม่ต้องเข้าไปรดน้ำให้ทุกวันทุกวันก็ได้ครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเราก็จะจัดเป็นโซนพวกไม้ผลนะครับซึ่งในพวกไม้ผลเนี่ยเราพยายามปลูกให้มันเยอะให้มันมากที่สุด อย่างเช่นพวก ทุเรียนมะม่วงมะพร้าวลองกองเงาะอะไรพวกนี้แล้วก็ผลไม้ตามท้องถิ่นมะขามอะไรพวกนี้เพื่อให้มันรักษาความสมดุลตามธรรมชาติให้มันมีหลากหลายชนิด
อืม
มาที่นี่ที่เดียวก็จะเห็นผลไม้ทั้งหมดที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็เราก็แซมไปด้วยพวกไม้ป่าไม้ใหญ่เป็นพวกไม้เนื้อแข็งไม้ต้นไม้หายากนะครับเช่นพวกพะยูงมะฮอกกานีเต็งลังแดงยางนาอะไรพวกนี้เราก็ปล
อืมู
กไปเต็มพื้นที่นะครับ แล้วก็เราก็จะแบ่งโซนที่เป็นทำนานะครับเป็นพื้นที่ทำนาประมาณ30
อืม
ไร่ ซึ่ง เราทำนาแบบระบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะเน้นไอ้พวกข้าวที่เป็นสีนะครับเพื่อคุณภาพนะครับเช่นพวก ทับทิมชุมแพ มะลิแดงแล้วก็กุหลาบแดงไอ้พวกนี้จะเป็นข้าวที่มีสีแดงนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เราก็ปลูกไอ้พวกข้าวที่มีสีดำเช่นไรซ์เบอร์รี่กับ
ครับ
มะลินินไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ
โอ้น่าสนใจมากในส่วนของตัวเดี๋ยวในส่วนของตัว นาข้าวตรงนี้นิดหนึ่งครับผมขอรายละเอียดเพิ่มเติมให้พี่ปราโมทเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าอย่างข้าวทับทิมชุมแพ ข้าวข้าวที่บอกว่าเป็นสีๆเนี่ยครับผมมันมีความพิเศษยังไงครับผม
ข้าวทับทิมชุมแพนะครับเป็นข้าวที่ผสมพันธุ์มาจาก ข้าวสังหยดนะครับข้าวสังหยดพัทลุงเอามาผสมกับขาวดอกมะลิ
ครับ
นะครับแล้วมันก็ได้สีแดงมาจากข้าวสังหยดส่วนความหอมอ่อนนุ่มก็ได้มาจากขาวดอกมะลินะครับ
อืม
ส่วนสีของข้าวตัวนี้มันจะออกมาเป็นเหมือนสีทับทิมมันจะไม่แดงเข้มนะครับแล้วมันก็ พอหุงออกมาแล้วมันก็จะสวยขึ้นอีกแบบหนึ่งที่มันสีไม่แดงเข้มนะครับส่วนมะลิแด
อืม
งก็คือตามชื่อเลยคือสีมันจะแดงเข้ม
ข้าวหอมมะลิที่เป็นสีแดง
เป็นข้าวหอมมะลิที่เป็นสีแดงนะครับเขาเลยเรียกตั้งชื่อว่าเป็นมะลิแดงนะครับสีก็จะแดงเข้มแล้วก็มันก็จะมีความหอมอ่อนนุ่มอไมรสเท่าๆกับข้าวขาวดอกมะลิ
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ข้าว กุหลาบแดงนะครับข้าวกุหลาบแดงเนี่ยก็ปรับปรุงพันธุ์มาจากข้าวมะลิแดง
ครับ
ส่วนข้อดีของกุหลาบแดงก็คือมันสามารถปลูกได้ทั้งนาปีนาปังมันเป็นข้าวไม่ไวแสงนะครับข้าวกุหลาบแดงข้าวกุหลาบแดงจะเป็นข้าวไม่ไวแสงปลูกได้ทั้งนาปีนาปังส่วนมะลิแดงมันจะปลูกได้ปีละครั้งมันเป็นข้าวไวแสงนาปีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม นาปี
เราก็เลือกสามารถเลือก ความหลากหลายของการปลูกเพื่อให้มันได้ครบทั้งตลอดปีนะครับ
ครับผมแล้วในเรื่องของตัวคุณค่าทางโภชนาการตัวเนี้ยครับผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าข้าวเหล่าเนี้ยครับผม มีคุณค่าทางโภชนาการยังไงบ้างครับ
พวกข้าวที่สีเนี่ยมัน จะมีไอ้พวกสารต้านอนุมูลอิสระสารอาหารเนี่ยอยู่ที่ผิวของสีซึ่งถ้าเป็นข้าวที่ขัดทั่วไปที่ออกเป็นขาวๆอะไรพวกนี้ขัดออกไปทั่วไปตัวนี้คือสารอาหารเนี่ยจะออกไปหมดนะครับเพราะนั้นการกินข้าวที่มีสีพวกนี้มันก็จะมีประโยชน์มากกว่า
ต้านอนุมูลอิสระ อืม ครับ อืม
ไปกินข้าวขาวธรรมดาที่ขัดเอา ประโยชน์ของมันออกไป
อืม
ครับ
โอเคครับอันนี้คือส่วนของตัวนาข้าวพื้นที่เท่าไรนะครับพี่ปราโมท
30 ไร่ครับ
30 ไร่พื้นที่ต่อมาครับผมเป็นอะไรครับ
ก็จะเป็นโซนที่เราจัดเตรียมไว้สำหรับเป็นลานกิจกรรมครับ
อืม
สำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อา
ก็สามารถที่จะจุประชากรได้หลายร้อยคนนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นสถานที่ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นฉนวนอายุ100 ปีซึ่งมีรูปทรงที่สวยงามมากแล้วก็ติดเป็นสถานที่ติดแม่น้ำป่าสัก
อื
สามารถลงไปถึงแม่น้ำได้เลยกางเต็นท์ได้ออกกำลังกายทำกิจกรรมได้
ก็คือที่นอกจากที่ว่าเราเป็นพืชสวนเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยที่เราทำเป็นไร่เกษตรอินทรีย์แล้วเรายังทำ คนที่สนใจยังสามารถมาทำกิจกรรมที่นี่ได้ด้วยอย่างเช่นการกางเต็นท์ การตกปลาเพราะว่าข้างหลังเรานี่แม่น้ำป่าสัก
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮ ครับ
พื้นที่ตรงนี้90ไร่เนี่ยจะล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำป่าสักครับน่าจะ4ส่วน4ใน5ส่วนนะครับอีก1ส่วนก็จะเป็นพื้นที่ วัดกับพื้นที่ หมู่บ้านนะครับซ่งไม่มีพื้นที่ที่เขาทำเกษตรอินทรีย์อยู่ติดของเราเลยนะครับเพราะนั้นบรรยากาศที่นี่เนี่ยจะร่มรื่นมาก
อืมึ อืม อืม
นอกจากพื้นที่ที่เราทำการเกษตรตรงนี้แล้วเราจะมีถนนล้อมรอบทั้งหมดเนี่ยล้อมรอบพื้นที่90ไร่เนี่ยประมาณ2กิโลแล้วเราปลูกต้นไม้ใหญ่2ข้างขนาบข้างทางเนี่ยเพื่อให้มันเป็นร่มเงาแล้วประชาชนสามารถที่จะมาออกกำลังกายได้มาปั่นจักรยานมาวิ่งได้มากางเต็นท์ได้มาตกปลาได้ซึ่งบรรยากาศจะร่มรื่นดีมากเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ด้วยแล้วก็ติดแม่น้ำป่าสักด้วยครับ
อืมครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆโอเคล่ะตรงนี้ก็คือในส่วนของตัวเรื่องของตัวลานกางเต็นท์ไปแล้วพื้นที่อีกส่วนหนึ่งครับผมเป็นพื้นที่อะไรครับผม
มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับ
ครับ
เป็นร้านค้าเล็กๆเพื่อจะเอาผลผลิตทางการเกษตรไอ้นี้เพื่อ จะออกไปเป็นที่วางขายเพื่อให้ประชาชนทั่วไปนะครับเพราะส่วนตรงนี้มันจะ
อืม ครับผม
ติดถนนพอดีประชาชนที่จะมาที่นี่นะครับ ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็จะมีวัดเป็นที่นิยมมากราบไหว้นะครับมันก็จะมาผ่านที่ของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถ มาเที่ยว วัดด้วยแล้วก็มาเที่ยวที่โคกหนองนาไอ้ KNN RL Organic Farm ของเราได้ด้วยครับ
ครับผมโอเคครับผมมาในส่วนของตัวที่เมื่อกี้บอกว่ามีในส่วนของตัวตลาดสำหรับจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของเรา
ครับ
ครับอยากให้พี่ปราโมทเล่าให้ฟังว่าผลผลิตของเราเนี่ยของทาง KNN Farm เนี่ยมีอะไรบ้างครับผมไล่มาให้ฟังหน่อยแต่ทีละอย่างเลย
พืชผักนะครับพืชผักสมุนไพรของเราตรงนี้เนี่ยเราก็จะปลูกหมุนเวียนกันไปนะครับก็จะมีพวกข้าวโพดกระเจี๊ยบเขียว
อืม
มะเขือเปราะนะครับถั่วฝักยาวนะครับเราก็จะปลูกหมุนเวียนไปแล้วก็จะมีกล้วยนะครับมีกล้วยมีมะละกอนะครับ แล้วก็มีทางประมงก็จะมีพวกปลานะครับปลานี่ก็จะได้จากปลาจากแม่น้ำป่าสักจากปลาธรรมชาติแล้วก็ปลา
อืม
ในคลองไส้ไก่ของเราที่เราเลี้ยงโดยให้อาหารตามธรรมชาตินะครับ
ครับ อาหารตามธรรมชาติของที่บอกเนี่ยคือเป็นยังไงครับพี่
เราเรียกว่าเราจะทำเป็นแซนด์วิชให้ปลานะครับเราก็จะมีฟางมีลำนะครับแล้วก็มีปุ๋ยหมักพวกนี้เราก็จะเอา มาวางทับเป็นชั้นชั้นชั้นแล้วก็วางลงไปให้ปลาในคลองไส้ไก่ก็จะเป็นพวกชนิดปลากินพืชนะครับ
อืม อืม
มันก็จะมากินพวกอาหารธรรมชาติของเรานะครับแล้วก็ต้นกล้วยกระถินอะไรพวกนี้เราก็จะมาปั่นมาปั่นแล้วก็มาหมักทำเป็นอาหารให้ปลาครับก็เป็นอาหารธรรมชาติครับ
อืมครับผมก็คือว่าปลาเนี่ยเราก็มีมาจากสองแหล่งก็คือแม่น้ำป่าสักก็จะมีพวกปลา แม่น้ำ
ครับ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ก็จะมีปลาม้าปลาสวายปลา ตะเพียนปลานิลปลาในพวกนี้ครับ
ครับ ครับ ที่ว่าทั้งในจากแม่น้ำแล้วก็จากคลองไส้ไก่ของเรา
ครับ
แล้วก็เราก็เอาผลผลิตสัตว์น้ำพวกเนี้ยมาแปรรูปเป็นปลาแดดเดียว
ครับ
ครับในส่วนของกล้วยบ้างครับผมเพราะเท่าที่ดูเนี่ยเราเห็นแบ่งเป็น2สายพันธุ์แบ่งเป็น2โซนใช่ไหมครับผมมีกล้วยมีผลผลิตกล้วยมีชนิดอะไรบ้างแล้วมีผลผลิตอะไรบ้างครับพี่
ครับ เราปลูกอยู่ตอนนี้กล้วยประเภทกล้วยน้ำว้าเราก็จะมีพันธุ์มะลิอ่องนะครับแล้วก็มีปากช่อง50นะครับ
ครับ อืม
ซึ่ง2,000เนี่ยมันก็จะมีรสชาติมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอย่างเช่นกล้วยมะลิอ่องเนี่ยมันก็จะลูกยาวหน่อยแล้วก็รสชาติจะหวาน
อืม อืม
แล้วก็เวลามาทำกล้วยตากเนี่ยมันก็ จะหวานนะครับส่วนกล้วยปากช่อง50เนี่ยลูกจะอ้วนนิดนึงนะครับรสชาติจะไม่ค่อยหวานเท่ากับมะลิอ่องแต่ว่าเวลาเรามาทำกล้วยตากเนี่ยมันจะฉ่ำน้ำและก็ทำให้เวลาเรากินเนี่ยมันนุ่มครับมันนุ่มมากเพราะมันจะอ้วนๆนิดนึงนะครับรสชาติมันจะไม่ค่อยจะหวานเท่ากับมะลิอ่องแต่ว่าคนที่รักษาสุขภาพก็ชอบกินนิยมกินครับ
อ๋อครับ ครับผมก็คือเราจะมีทั้งในส่วนของตัวผลผลิตไม่ว่าจะเป็นกล้วยตาก
ครับ
แล้วก็กล้วยสดผลผลิตจากกล้วยทั้งสายพันธุ์มะลิอ่องแล้วก็ปากช่อง50
ครับ
ครับผมแล้วก็มีหน่อกล้วยด้วยใช่ไหมครับผมในการจำหน่าย
ครับ ครับเราก็ทำหน่อกล้วยจำหน่ายด้วยโดยเราชำใส่ถุงดำไว้จนมันแน่ใจว่ามันติดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่เอาไปปลูกก็จะปลูกแล้วก็ติดได้เลยไม่ต้องไปเสี่ยงให้มันเหี่ยวอะไรพวกนี้ครับ
อืม ครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของตัวผลผลิตทั้งหมดมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับพี่
ก็มีมะขามเปียกนะครับมะ
อืม
ขามของเราก็เป็นมะขาม100 ปีเหมือนกันเราเอามาทำเป็นมะขามเปียกครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังออกแบบผลิตภัณฑ์อยู่ครับ
อืมก็คือมีมะขามเปียกจากต้นมะขาม100ปีแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่มาแบบว่ารู้สึกแบบขลังๆอย่างงี้ครับต้นหลายอายุหลายหลายร้อยปี
ครับ มีละมุดครับมีละมุด100 ปี
อ๋อมีละมุดด้วย
ซึ่งละมุดที่นี่ก็เป็น เป็นพันธุ์โบราณจากที่นี่เลยนะครับ
ก็คือเป็นพันธุ์ละมุดบ้านเลยใช่ไหม
เป็นละมุดบ้านเลยครับ100 ปีนะลูกมันก็จะไม่ได้โตเท่าไหร่ลูกเล็กๆกลมๆแต่รสชาติมันก็จะหอมนะครับหอมหวานอันนี้ก็คือ รสชาตินี้ก็จะหวาน <laughs> ละมุด100 ปีเนี่ยจะหวานครับ
ครับผมก็คือจะมีทั้งต้นมะขาม100 ปีแล้วก็ละมุด100 ปีด้วย
ครับ
ในส่วนตรงที่ว่าเป็นผลผลิตของเราครับผมที่สำคัญก็คือผลผลิตทุกอย่างที่เกิดขึ้นในภายในบริเวณ KNN Farm มาจาก การผลิตแบบอินทรีย์ทั้งหมด
ใช่ครับ ตอนนี้ เราทำอินทรีย์ทั้งหมดแล้วเราได้ใบรับรองอินทรีย์ของกลุ่ม PGS อยุธยานะครับอันที่หนึ่งเป็นกลุ่ม PGS อยุธยาของPGS ก็คือการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการที่จะออกมาตรวจสภาพอินทรีย์แล้วเราก็จะมีใบรับรองออกมาให้นะครับอันที่สองเราก็ได้ ของ Organic Thailand นะครับซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตรที่มาออก ใบรับรองให้ในเรื่องของข้าวนะครับอันที่3ตอนนี้เรากำลังทำใบรับรองของเกษตรของอินทรีย์ของ USDA นะครับกับของ
อืม
NOP เพราะว่าผลผลิตของเราเช่นข้าวเนี่ยเราส่งออกต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อตามนโยบายของท่านประธานก็อยากให้ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเนี่ยได้ทานอาหารที่สุขภาพนะครับตอนนี้ข้าวเราก็ส่งต่างประเทศแล้วก็อนาคตต่อไปเนี่ยไอ้พวกพืชผักผลไม้อะไรพวกนี้เราก็มีนโยบายมีแผนที่จะส่งต่างประเทศด้วยนะครับอย่างเช่นตอนนี้กล้วยเราก็มีแผนที่จะปลูกกล้วยหอมเพื่อส่งต่างประเทศด้วยครับอันนี้คือแผนต่อไปนะครับแล้วก็แผนต่อไปก็เราก็จะมี พวกโกโก้ที่วางแผนไว้ว่าจะปลูกเพื่อส่งออกด้วยแล้วก็มะพร้าวตอนนี้มะพร้าวเราก็ปลูกไป
ครับ อืม
400-500 ต้นก็มีแผนที่จะส่งออกด้วยแล้วก็แผนต่อไปซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่คือเราจะปลูกกัญชานะครับเพื่อเป็นส่งสาธารณสุขนะเพื่อเป็นทางเลือกของพืชสมุนไพรของกัญชาอยู่
อืม
เรากำลังดำเนินการเพราะที่นี่เราก็จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็เราก็จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
อืม
ซึ่งประชาชนทั่วไปที่จะเข้ามาในนี้นะครับจะเห็นทุกอย่างเลยไม่ว่าพืชผักสมุนไพรไม้ผลไม้ป่าไม้ใหญ่ประมงกัญชาแล้ว ก็ร่มรื่นอะไรพวกนี้มาที่นี่ที่เดียวครบเสร็จทุกอย่างครับ
อืมครับผมแล้วถ้าคนที่สนใจสินค้าทางการเกษตรผลผลิตทางการเกษตรของ KNN Farm หรือต้องการอยากจะมาทำกิจกรรมกางเต็นท์ ที่นี่หรือว่ามาซื้อสินค้า ต้องทำยังไงบ้างครับ ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับพี่ปราโมท
สามารถติดต่อได้หลายช่องทาง อันที่หนึ่งก็ โทรมาโดยตรงเลยได้นะครับที่เบอร์ผมนะครับปราโมท ธรรมพันธ์เบอร์ 0817603448 นะครับ อันที่สองเข้ามาโดยตรงเข้ามาข้างในนี่ก็ได้ครับเพราะสถานที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสาลาลอยอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อีกช่องทางก็คือเข้าไปที่ เฟซบุ๊กเลยก็ได้หรือ search เข้าไปใน Google เลยก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า RL Organic Farm ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ
ก็ถือว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับผมในส่วนของตัวผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะผลผลิตที่เป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับผมออร์แกนิกทั้งหมดรวมถึงบรรยากาศ ที่ร่มรื่นนะครับผมอยากจะมาทำกิจกรรมในวันหยุดนะครับผมกางเต็นท์หรือว่าตกปลาในแม่น้ำป่าสักนะครับผมก็สามารถ มาที่ KNN Farm ได้เลยนะครับติดต่อพี่ปราโมทได้ที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้ใกล้มากๆไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลของทาง KNN Farm จากทางพี่ปราโมทอย่างมากเลยนะครับขอบคุณครับพี่ปราโมทครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ